สายคุณประดิษฐ์ทองมีกันต่อเลยนะคะจากสุพรรณบุรีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณประดิษฐ์วันนี้สอบถามอะไรคะคุณประดิษฐ์
คือผมสอบถามว่า เหตุการณ์ก็ผมเกิดอุบัติเหตุขับรถมาจากมาบ้านรถน้ำแข็งมันจอดส่งน้ำแข็งอยู่แล้วเสร็จแล้วมันเปิดประตูหลังประตูรถตู้นะฮะน้ำแข็งรถตู้ประตูหลังพาให้ผมโดนชน
ครับ
แล้วก็รถก็เสียหายผมก็เจ็บนะฮะเจ็บแค่เลยอยากทราบว่าเราจะทำเรียกร้องอะไรได้บ้างครับ
อืม เดี๋ยวนะ
เรื่องอุบัติเหตุ
แล้วไปแจ้งความหรือยังครับ
ไม่ได้แจ้งความหรอกครับ
ไม่ได้แจ้งความไม่ได้สิ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ครับ
ของคุณนี่เดินหรือว่าขับรถอะไร
ขับรถเครื่องครับ
ขับมอเตอร์ไซค์แล้วรถส่งน้ำแข็งนั้นเขาทำอะไรอยู่รถเขาจอดอยู่หรือเปล่าครับ
ครับ เขา จอดส่งน้ำแข็งอยู่ครับ
จอดส่งน้ำแข็งแล้วคุณไปชนเขาเหรอ
ครับเขาเปิดมาตอนนั้นเขายังไม่เปิดประตูหลังพอผมมาเขาเปิดประตูหลังเพราะว่าเขาหันหน้ามาไปทางผมเมื่อเขาก็จอดผิดทางอยู่แล้ว แล้วก็มาแล้วลูกน้องเขาบอกว่าลมมันพัดเขาว่างั้นครับ
แสดงว่าถ้าเบื้องต้นก็ฟังดูก็คือเขาประมาทเปิดโดยที่ไม่ระมัดระวังและคุณก็ไปเลยไปชนเอาอย่างนั้นใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
แล้วคุณเจ็บหรือเปล่าครับ
เจ็บครับเข้าโรงพยาบาลมาแล้ว
แล้วไม่เราไม่ไป
วันนั้น ไม่ได้
แล้วทำไมไม่ไปแจ้งความล่ะครับ
ผมมันไปไม่ได้ครับจากโรงพยาบาลมาเสร็จแล้วก็ให้หลานไปรับมาให้
เอาว่าเจ็บเอาว่าเจ็บเดี๋ยวนะ
จ้างคนมาส่งที่บ้านก็ยังไม่ได้เนี่ยพอตอนนี้เดินได้บ้างครับ
เหตุเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่3ครับ
3 พฤษภานะ
ครับครับ
ท้องที่โรงพักไหนครับ
โรงพักอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนี่ครับ
สภ.เมืองสุพรรณนะครับ
ครับ
อย่างนี้ถือแล้วรถของคุณมอเตอร์ไซค์มีพรบไหมครับ
มีครับมีครับ
มีส่วนรถส่งน้ำแข็งนั้นน่าจะสันนิษฐานว่าน่าจะต้องมีแหละนะ
อืม อืม
เขารู้แล้วครับเขาให้เคลียร์ตอนนี้ว่า ประกันเขา มาคุยก็ยังไม่ได้ตกลงกันนะครับ
ไม่ครับคุณประดิษฐ์อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุ76ครับ
76 ปีคุณลุงครับ
76
มันต้องแจ้งความครับถ้าไม่แจ้งความประกันไหนก็ไม่จ่ายทั้งนั้นแหละพรบก็ไม่จ่ายประกันส่วนบุคคลก็ไม่จ่ายมันต้องแจ้งความเป็นหลักฐานว่าเหตุเกิดขึ้นจริงนะครับหลักฐานการแจ้งความเป็นหลักฐานที่สำคัญที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้น คุณลุงต้องไปแจ้งความ เสียก่อนที่โรงพักว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น ซึ่งถ้าเขาปฏิเสธบ่ายเบี่ยงขึ้นมานี่ปัญหาเหมือนเกิดเหมือนกันนะเพราะว่ามันเปลี่ยนไปแล้วรถไม่ได้อยู่ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้มาทำแผนในที่เกิดเหตุเนี่ยลุงบาด
ค่ะ
ครับ
เจ็บหนักไหมเนี่ยถ้าที่ฟังดูเนี่ย
มันไม่หนักครับแต่ว่ามันก็หลายวันนะครับ
แล้วตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลหรือยังครับลุง
ออกมาแล้วครับออกมาอยู่บ้าน
ออกมาแล้ว แล้วเสียตังค์เองใช่ไหมในการรักษาเนี่ย
ครับเสียตังค์เองครับ
หรือใช้บัตรทอง เสียตังค์เอึง
ส่วนหน่งก็ผมเบิกได้ครับ
เบิกจากสิทธิ์อะไรครับลุง
เป็นข้าราชการบำนาญครับ
อ๋อ ซึ่งโดยหลักแล้วถ้าลุงแจ้งความว่าเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ลุงไม่ต้องเสียตังค์สักบาทหนึ่งแล้วก็ทางรัฐก็ไม่ต้องจ่ายกรมบัญชีกลางก็ไม่ต้องจ่ายเพราะจะต้องเรียกเอากับรถคันที่ชน
คือตอนขออนุญาตนะครับตอนไปแล้วผมก็ งงอยู่เขาเอาผมไปรถโรงพยาบาลมารับไปครับ
รับไปเข้าใจแล้วครับคุณลุงครับผมเข้าใจแล้วนะก็อย่างนี้ครับถ้ารถส่งน้ำแข็งก็ไม่ปฏิเสธไม่อะไรเงี้ยลุงก็ไปแจ้งความย้อนหลังได้ก็ไปแจ้งความว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นเดี๋ยวตำรวจก็จะเรียกเอาคนขับรถน้ำแข็งเนี่ยนะครับมาสอบ
ครับ ครับ
นะครับถ้าเขารับสารภาพว่าเป็นเหตุประมาทที่เกิดขึ้นจากเขาเองเนี่ยลุงเนี่ยสามารถที่จะเบิกพรบนะครับค่ารักษาพยาบาล นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ทางกรมบัญชีกลางต้องเป็นคนเบิกมันจะไม่ได้เงินสดนะ
ค่ะ
เพราะลุงก็ไม่ได้จ่ายตังค์เอง
อืม
นะครับแต่ถ้าลุงจ่ายไปเองเนี่ยในลุงสามารถเบิกคืนได้จากพรบผู้ประสบภัยจากรถ
ค่ะ
จากของลุงเบื้องต้นก่อนเนี่ยแต่ถ้าฝ่ายนู้นเป็นฝ่ายผิดก็เรียกเอาจากฝ่ายคู่กรณี ส่วนค่าเจ็บป่วยเนี่ยนะ ถ้าลุงเป็นฝ่ายถูกนะค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน
ครับ
80,000 บาทสมมุติว่ารักษาไว้สัก 50,000 เหลืออีก
ก็ได้
30,000 ยังไม่เต็มกำหนดนะแต่ลุงเจ็บป่วยอะ
อืม ก็ตรงนั้นเป็นค่าเจ็บป่วยใช่ไหม
ลุงเจ็บป่วยนะ ลุงเจ็บป่วยทรมานค่าบำรุงขวัญตรงนี้ก็เรียกได้นะครับวันละกี่ร้อยบาทเนี่ย
อืม ค่ะ
ใช่ครับเรียกได้นะ
อืม
จากพรบเนี่ยนะลุงนะ
ครับ
เริ่มต้นลุงไปแจ้งความก่อนนะครับคุณลุง
ครับ
นะแจ้งความซะก่อนแล้วก็ให้ตำรวจเรียกคู่กรณีมาสอบนะครับแล้วก็เรียกค่าเสียหายจากรถคันที่ชนได้ครับคุณลุงครับ
คือขออนุญาตนะครับตอนนี้ประกันนะเขามาเคลียร์แล้วตอนนี้ว่าผมยังตกลงไม่ได้ว่าจะเรียกร้องอะไรเขา นะครับ
เคลียร์
มาที่บ้านผมแล้วครับ
ลุงยังไม่รู้ ประกันมาแต่เขาลุงต้องไปแจ้งความนะลุงนะ
ครับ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 
ยังไงก็ต้องแจ้งความนะครับแล้วก็ลุงเคลียร์ไม่ถูกก็ให้ตำรวจช่วยจัดการให้ครับลุง
ครับครับ
อย่าเคลียร์เองโดยที่ไม่รู้หรือลูกหลานลุงต้องมาช่วยละครับคุณลุงครับ
ครับเพราะไม่มีใครอยู่เลยครับแฟนผมก็
ยังไงก็ต้องแจ้งความ
ไปรักษาที่กรุงเทพมันไม่สบายอย่างเงี้ยไม่มีใครอยู่
ลุงไปแจ้งความลุงไปแจ้งความครับคุณลุงครับไปแจ้งความให้ตำรวจเรียกมาไกล่เกลี่ยครับลุงครับนั่นแหละครับ
ครับ ครับ
เริ่มที่ตำรวจนะสภ.เมืองสุพรรณบุรีลุงไปแจ้งความและตำรวจก็จะเรียกมาไกล่เกลี่ยเองครับในความผิดที่เกิดขึ้น
ครับแล้ว
นะครับ
ค่ารถค่าอะไรเราเรียกเขาได้หมดครับเสียหาย
เรียกได้ครับเรียกได้เลยครับเรียกได้ครับลุง
รถก็พัง
อืม
เรียกจากคนขับนั่นแหละ
เขามันให้ประกันผิดมันให้ประกันเคลียร์กับ ไอ้โรงงานเนี่ยรถของอายาลานะครับ
เรียกได้เรียกได้จะให้ประกันจ่ายหรือตัวคนขับจ่ายยังไงก็ต้องเป็นคนจ่ายครับลุง
ครับครับ
ครับผมสวัสดีครับลุงครับ
ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ